คุณเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด แต่เมื่อพูดออกไปแล้วคำพูดเป็นนายของเรา แน่นอนค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาฉลาด ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เขาจะคิดให้ดีให้รอบคอบก่อนที่จะพูดเสมอค่ะ วันนี้มี 10 ข้อคิด เอามาฝากทุกๆคนเกี่ยวกับเรื่องของการพูด ข้อที่ 1 คำพูดคือกระจกสะท้อนตัวตนของเรา คำพูดที่เลือกใช้แสดงให้เห็นถึงทัศนคติของคนคนนั้นนะคะ ดังนั้นคุณจงต้องระวังทุกถ้อยคำ เพราะมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ ต่อภาพลักษณ์ ต่อความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ข้อที่ 2 การฟังก่อนพูด คือเครื่องมือของคนฉลาด การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่คนอื่นต้องการจะสื่อออกมา ก่อนที่คุณจะตอบ คุณจะต้องคิดว่าคำตอบของคุณตอบแล้วเกิดประโยชน์ต่อคนฟัง ไม่ใช่พูดออกไปเพียงเพราะคุณคิดว่าคุณอยากจะพูดแบบนั้น แต่มันทำให้เสียความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ฟัง หรือพูดออกไปแล้วมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น มันก็จะเปล่าประโยชน์นะคะ ข้อที่ 3 คำพูดที่ดีคือการสร้างสะพาน ไม่ใช่การทำลายมัน อย่าพูดเพียงเพราะต้องการเอาชนะ แต่จงพูดเพื่อสร้างความเข้าใจ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ข้อที่ 4 คิดให้ดีก่อนที่จะพูด อย่าปล่อยให้ความโกรธ อารมณ์ชั่ววูบควบคุมคำพูดของคุณ เพราะคุณจะพูดออกมาด้วยอารมณ์ ไม่ใช่เหตุผล และแทนที่จะดีมันจะยิ่งแย่ คำพูดในเวลาที่อารมณ์ไม่นิ่ง มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจในภายหลังได้ ข้อที่ 5 ความจริงไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนอยากฟัง แต่คนฉลาดจะรู้ว่าควรพูดมันยังไง บางครั้งการพูดความจริง มันต้องมาพร้อมกับความละเอียดอ่อนและความเข้าใจ เราต้องเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย จริงอยู่ว่าเขาต้องรู้เรื่องนั้น แต่ไม่ใช่การพูดแบบนั้นออกไปตรงๆ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นศาสตร์และศิลป์ที่คุณต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ เพื่อจะใช้คำพูดได้เหมาะสมค่ะ ข้อที่ 6 ถ้าคำพูดของคุณไม่มีประโยชน์ ก็อย่าพูดเลยดีกว่า คำพูดที่ไม่มีคุณค่า อาจจะทำให้เสียเวลา เสียพลังงานของทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะคำพูดที่เป็นการตัดสินคนอื่น ตำหนิคนอื่น นินทาคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ถ้าพูดไม่มีประโยชน์แบบนี้ เงียบไว้จะได้ประโยชน์สักกว่า ข้อที่ 7 คนฉลาดเลือกใช้คำพูดเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่อาวุธ คำพูดสามารถเยียวยาก็ได้ สามารถทำร้ายคนก็ได้ ดังนั้นจงเลือกใช้มันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น อย่าพูดออกไปพล่อยๆเพื่อทำลายจิตใจผู้อื่น ข้อที่ 8 การพูดชัดเจนไม่ใช่แค่การพูดเยอะ คำพูดที่กระชับ ตรงประเด็น ชัดเจน จะสร้างความเข้าใจให้กับผู้ฟังได้มากกว่าการที่คุณหลงประเด็น อธิบายเยินเยอะ ชักแม่น้ำทั้งห้า มันเสียเวลาเปล่าค่ะ ข้อที่ 9 คำพูดที่ดี เริ่มจากการคิดถึงจิตใจของผู้ฟังก่อนเสมอ ก่อนจะพูดอะไรต้องถามตัวเราเองว่า คำพูดนี้จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีขึ้น หรือรู้สึกแย่ลง และถ้าเขาจำเป็นต้องรู้เรื่องนั้น เราจะต้องเลือกใช้วิธีการประนีประนอมในการพูดเรื่องนี้อย่างไร จงเข้าใจผู้อื่นให้มาก และเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมที่สุดกับผู้คนและกับสถานการณ์ค่ะ ข้อที่ 10 คนฉลาดคิดอะไรก่อนพูด คำตอบคือพวกเขาคิดถึงผลกระทบของคำพูดเสมอ ทุกคำที่เราพูดออกไป มันจะมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่น จงใช้คำพูดของคุณให้มีความหมาย และส่งเสริมผู้อื่นในทางที่จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น เปลี่ยนแปลงเขาไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าพูดเพื่อทำลาย ถ้าพูดเพื่อสะใจ ถ้าพูดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี ถ้าแบบนั้นคุณไม่ใช่คนฉลาดค่ะ คนฉลาดจะเลือกคำพูด และส่วนมากคนที่พูดดีพูดเก่ง จะเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด เพราะคุณไม่มีทางจะสื่อสารออกมาได้ดี ถ้าคุณไม่ฟังซะก่อน คนที่เขาฟังเก่ง เขาจะกลายเป็นคนพูดเก่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้ง 10 ข้อนี้จะเป็นแนวคิดให้คุณคิดก่อนพูด และเป็นศิลปะที่คุณจะนำไปใช้ในการฉลาดพูดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ และติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ